สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็มาที่บ้าน heropom ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับสาระความรู้นะครับแน่นอนเรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมพยายามอธิบายเป็นสิ่งที่ผมพยายามแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ให้กับทุกท่านเลยนะครับหลายครั้งมากแต่วันนี้เราจะมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องการตัดแต่งขนของน้องปอมในช่วงวัยที่เป็นขนสำลีอายุช่วงประมาณ 3-5 เดือน 3-4 เดือน ซึ่งลักษณะขนเขาเนี่ยจะเป็นขนสำลีเป็นขน baby แบบนี้อยู่คำว่าขน baby คืออะไรเห็นไหมครับคำว่าสำลีเนี่ยมันจะเป็น ขนลักษณะแบบนี้เลยคือนี่อยู่ในช่วงวัยผลัดขนแต่สำหรับน้องปอมบางตัวผลัดจนโกรนทั้งตัวโอเคนั่นไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวรอขนหยาบขึ้นมาใหม่แล้วก็ขนสำลีขึ้นมาใหม่เราค่อยมาแต่งกันเมื่อตอนโตแต่ทีเนี้ยเนี่ยสำหรับน้องปอมที่ไม่ค่อยผลัดแล้วผลัดในลักษณะที่แบบไม่น่าเกลียดเอาง่ายๆคือไม่น่าเกลียดผลัดอย่างเงี้ยครับผลัดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วสีจากเทาๆเริ่มซีดลงสีเริ่มเปลี่ยนไปเองแบบเนี้ยเราต้องดูแลเป็นพิเศษไม่ใช่การแก้ปัญหาโดยการไปตัดขนสั้นทรงบูการไถขนท้องการไถขนก้นสิ่งเหล่านี้ไม่ดีและไม่ถูกต้องนะครับวันนี้ผมจะมาย้ำเรื่องนี้นะครับผม สำหรับน้องปอมในวัยนี้เขาเรียกว่าขน baby คือจะเป็นขนอย่างเงี้ย ขนสำลีนิดๆในช่วงวัยนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปตัดขนสั้นๆเตียนๆไม่ได้นะครับเราทำไม่ได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำว่าเราจะทำยังไงได้บ้างตัดตรงไหนได้บ้างทำอะไรถึงจะไม่เกิดภาวะขนช็อตและนำไปสู่การภาวะ black skin เราไม่อยากให้คำว่า black skin เป็นคำว่าจากกรรมพันธุ์อย่าลืมนะครับมันไม่ใช่นะครับมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามลักษณะขนเราต้องดูแลให้ถูกวิธีน้องปอมเป็นหมาที่มีขน2ชั้นมีขนชั้นในเป็นขนสำลีขนชั้นนอกคือขนหยาบพอเปลี่ยนจากวัยนี้แล้วเนี่ยคำว่าขนหยาบจะออกมาเมื่อไหร่นะครับพอตอนโตขึ้นแล้วเนี่ย เราจะมีตัวอย่างน้องปอมที่โตแล้วขนหยาบออกมาแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันและนี่ก็คือน้องปอมในช่วงวัยที่ต่างกันผมย้ำเสมอว่าจริงๆถ้าอยากจะเล็มขนแบบให้เข้ารูปเข้าทรงเนี่ยไปทำตอนปีกว่าปกป้องนะครับคนนี้ชื่อปกป้องนะครับพ่อพันธุ์ที่บ้านของเราเหมือนกันหลายคนก็จะทราบดีคนนี้เป็นลูกของน้องปาล์มนะครับก็ เคยผ่านวัยที่เป็นขนสำลีแบบนี้มาเหมือนกันตรงยิ่งตรงก้นตรงสะโพกเนี่ยผมไม่เคยตัดเลยไม่เคยแต่งเลยเพราะขนเขาเป็นสำลีเยอะมากเราจะไปไถขนท้องไถขนก้นไม่ได้ช่วงที่เขาอยู่กับ handler ที่ไปประกวดก็แต่งได้แค่เล็มๆเป็นทรงประกวดแบบว่าไม่ได้ตัดสั้นคือลักษณะการตัดที่ถูกต้องคือทรงประกวดนะครับสำหรับน้องปอมซึ่งวันนี้เราจะมาแชร์กันนี่คือขนหยาบนะครับคำว่าขนสำลีผมให้ดูไปแล้วนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับทีนี้ส่วนคำว่าขนหยาบเนี่ยบริเวณที่เราจะตัดได้คืออะไรครับขนน้องปอมมี2ชั้น undercoat นะครับก็คือเป็นขนสำลีข้างในแล้วก็ขนหยาบขนที่ยาวพุ่งออกมาข้างนอกนี่คือขนที่เราตัดแต่งได้ตัดยังไงก็ไม่เป็น black skin บริเวณนี้เวลาตัดเนี่ยเราจะเล็มเฉพาะตัวส่วนที่เป็นขนหยาบออกไปเพื่อเก็บเข้ารูปแต่ไม่ใช่การตัดล้ำเข้าไปในจุดที่เป็นขนสำลีข้างในนะครับทำแบบเนี้ยขนหายแน่นอนอนาคตขนช็อตแน่นอนไม่ขึ้นแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวภาวะ black skin เข้ามาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูลักษณะขนน้องปอมเป็นหลักโอเคครับในส่วนนี้นะครับผมก็อธิบายให้เห็นภาพกันแล้วว่าในลักษณะขนที่เป็นสำลีกับขนหยาบมันแตกต่างกันยังไงอะไรคือคำว่าสำลีอะไรคือคำว่าหยาบนะครับคำว่าขนหยาบที่ยาวมาเนี่ยเราเล็มได้แต่ขนสำลีที่อยู่ข้างในเห็นไหมครับ โดยเฉพาะก้นเนี่ยผมจะไม่ไปเปิดก้นเหมือนที่ลูกค้าพาไปที่ร้านแล้วแบบเปิดก้นนะครับมันทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวขนจะช็อตนะครับต้องระวังเห็นไหมครับน้องปอมก็จะมีขนที่ยาวฟูสวยแบบนี้ตลอดเวลาผมจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในลักษณะขนที่เป็นสำลีเราจะดูแลยังไงหวียังไงแต่งขนตรงไหนได้บ้างใช้กรรไกรแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม โอเคครับสำหรับลักษณะขนที่เป็นสำลีแบบนี้นะครับเราจะแต่งอะไรยังไงบ้างตรงไหนแบบไหนเบื้องต้นเลยการหวีก่อนนะครับเราใช้หวีตัวที่เป็นหวีซี่แบบนี้นะครับค่อยๆจิ้มลงไปนะครับเราต้องเคลียร์ขนก่อน เบสิกเลยคือตั้งแต่เรื่องการเล็มการหวีขนเข้าไปเลยคือการหวีขนในน้องปอมเนี่ยเราใช้สามารถฉีดสเปรย์ก่อนได้นะครับแล้วก็ทิ่มแล้วก็อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือให้ขนมันไอหวีความไอยาวของซี่หวีเนี่ยเขาจะเข้าไปเคลียร์ขนอยู่แล้วนะครับไม่ให้ขนมันพันกัน นะครับผมเนี่ยเขาจะทำให้ขนไม่เกาะไม่พันกันอยู่แล้วนะครับ นี่เราแค่ทิ่มเข้าไปนะครับอย่าไปทำให้เขาเจ็บหรือเขารู้สึกรำคาญเห็นไหมหลังหูเนี่ยเคลียร์เรียบร้อยไม่มีอะไรเลยมา นี่บริเวณส่วนเนี้ยชอบพันชอบติด โอเคทีนี้เราจะมาพูดถึงว่าเราจะแต่งขนยังไงอย่างเช่นช่วงก้นเลยหลายคนมีปัญหา รู้สึกว่าไม่โอเคกับอึติดก้นก็จะไปแก้ปัญหาโดยการให้ร้านไถขนก้น อย่าพยายามทำนะครับ มันไม่ดีเลยนะครับผม มันเป็นจุดเริ่มต้นของภาวะขนช็อตและ black skin นะครับบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้คือเบื้องต้นเราเคลียร์ก่อนที่เราจะตัดขนเนี่ย เราต้องเคลียร์ขนให้ได้ก่อน หวีให้แบบว่าไม่พันนะครับ ให้เห็นว่าเอ้ยขนเริ่มยาวขึ้นแล้ว คือลักษณะของน้องปอมเนี่ย แน่นอนไหล่สูงๆก้นตรงก้นจะต่ำกว่านะครับบริเวณอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราแต่งขนเนี่ยเราก็จะแต่งให้เป็น curve ลงมาแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ขนที่เป็นลักษณะสำลีแบบนี้นะครับ ในช่วงวัยที่เป็นสำลีแบบนี้เราจะใช้กรรไกร ผมแนะนำว่าให้ใช้กรรไกรที่เป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นโค้งหรือจะเป็นตรงก็ได้นะครับ ได้หมด เราค่อยมา จับ รัศมีเอานะครับผม ทีนี้ทำไมผมไม่แนะนำตัวนี้นะครับ ถามว่าตัวนี้ใช้ได้ไหม แน่นอนใช้ได้นะครับสำหรับอายุที่เป็นขน baby แบบนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ แต่ทีเนี้ยท่านทางบ้านลูกค้าทางบ้านยังไม่ชำนาญพอ ก็เลยยังไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้ เพราะถ้าใช้ตัวนี้กับขนที่เป็นสำลีส่วนใหญ่มันจะไม่สม่ำเสมอมันจะแหว่ง แต่ขนหยาบอย่างเมื่อสักครู่ที่น้องปกป้องตัวที่โตแล้วเนี่ยที่ผมโชว์ให้ดู เราจะใช้กรรไกรตัวนี้ทั้งตัวเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนกรรไกรตรงธรรมดาเราจะใช้บริเวณหูหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัด แต่อันนี้คือคำแนะนำของผมนะครับสำหรับขนที่เป็น baby แบบนี้นะครับขนที่เป็นค่อนข้างเป็นสำลี เพราะว่าเราใช้ตัวนี้แหว่งแน่นอน มันยากมันจะเหนียวเหนียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล็มคือ ตีขนก้นขึ้นมาก่อนนะครับ ตีขนก้นขึ้นมาก่อน เราใช้หวีซี่ห่างเนี่ยตีตีตีขึ้นมา เราจะได้รู้ว่าความยาวของขนจริงๆมันคือเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าขนมันหดๆอยู่แล้วเราไปตัดอ่ะมันก็แหว่งอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นขนในวัยเนี้ยเราทำแบบนี้ไปก่อนตีก่อนอย่างนี้ไปก่อน บัมบี้แป๊บนึงนะลูกนะ ตีขึ้นมาให้ได้เห็นความยาวของเขาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะใช้กรรไกรตัวนี้ ผมก็จะเริ่มเล็มในรัศมีที่ให้มันโค้งเป็น curve ลงมานะครับ โดยยึดโคนหางเขาเป็นหลัก แต่ห้ามไปไถรูก้นโบนะ ไม่เอานะ เดี๋ยวขนจะช็อตนะครับ เวลาเล็มก็เล็มจิกจิกจิกอย่างนี้ ให้มันแค่เป็น curve นิดๆ ให้ดูไม่ชี้ไม่ฟูเท่านั้นเอง นิดๆเล็มหน่อยๆ เล็มนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับในช่วงนี้ เห็นไหมครับพอเราเล็มแล้วเนี่ยมันจะมีความโค้ง ทีนี้ผมจะใช้หวีแปรงตัวนี้เพื่อกันไล่ขนที่เราหวีออกไปนะครับ ไล่ขนที่เราหวีออกไป ทีนี้ตำแหน่งหางเนี่ยหางเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะแต่งให้มันแบบเห็นแบบยึดตำแหน่งโคนหางเป็นหลักในการตัด คือมันตัดได้เท่านี้จริงๆนะครับผมเห็นไหม เราก็เล็มประมาณนี้ให้มันรู้สึกว่ามีเป็นส่วนเป็นทรงเห็นไหมครับพอเรามาดูแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่ม curve เป็น curve แบบนี้นะครับตรงก้นเห็นไหมครับ ทำให้น้องปอมเนี่ยมีสรีระมีทรงที่สวยด้วยการแต่งขนไม่ใช่แค่เรื่องแบบ ทำให้ดูแบบว่าจะบอกว่าไงคือการตัดไม่ใช่ตัดเฉยๆสักแต่ว่าจะตัดเราต้องตัดแล้วให้ดูอุ้ยเห็นทรงเห็น curve เห็นไหมครับการยืนของเขาเนี่ย ก้นเนี่ยมันจะลาดเห็นไหมครับว่า เห็นไหมผมจะไม่ได้ไปไถรูตรงก้นโบๆแบบนั้นนะครับแล้วเห็นไหมครับว่าแค่นี้เองเนี่ยเห็นไหม จากเมื่อกี้ที่เป็นกระโปรงชี้ๆฟูๆน่าเกลียดก็ตอนนี้ก็แค่นี้เข้าทรงนี่คือด้านหลังเห็นไหมครับง่ายนิดเดียว เราทำเนี่ยมาได้แล้วด้านหลังทีนี้ส่วนหูนะครับผมมาที่หูก่อนนะ หูเนี่ยเป็นส่วนที่เราสามารถเล็มได้ตลอดเลยถ้ารู้สึกว่ายาวแล้วเราก็เล็มให้เล็มตรงปลายนิดๆโดยใช้มือเนี่ยนิ้วของเราเนี่ย ดันไว้แบบนี้เห็นไหมครับ ใช้นิ้วของเราเนี่ยดันไว้แล้วเราก็กรรไกรจิ๊บจิ๊บจิ๊บคือยังไงก็ไม่โดนหูเขาอยู่แล้วทุกครั้งที่มีการตัดแต่งขนหรืออะไรก็ตามเราจะต้องไม่บังคับเขาต้องทำให้เขารู้สึกโอเครู้สึกมีความสุขนะ บัมบี้ เอ๊ะชูชูชูนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เราจะไม่บังคับเขาจนเกินไปคือถ้าดิ้นเราก็ปล่อยแล้วก็เริ่มใหม่บัมบี้ครับบัมบี้ชูชูชู บัมบี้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 แต่ถ้าไม่ถนัดไม่ไหวจริงๆ2คนนะครับคนหนึ่งอุ้มคนหนึ่งเล็มตรงหูนะ เห็นไหมครับบริเวณหูเราเล็มแค่นี้แค่นี้เลย เขี่ยขนออกก่อน เล็มแค่นั้นพอ บัมบี้ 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 เห็นไหมครับ ทีนี้มาด้านหน้ากันบ้างว่าจะตัดยังไงตรงหางเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรนะครับเพราะเดี๋ยวหางเขาจะยาวออกมานะครับขนหางเขาจะยาวออกมาอย่าไปตัดไปเล็มไปทำเป็นพุ่มไปอะไรไม่เอานะครับไม่ต้องทำเลยนะ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นตรงนั้นนะครับ บัมบี้ ครับนิดหนึ่งอย่างตรงหัวเนี่ยเราแค่ทิ่มเข้าไปแล้วก็ดึงออก ขนหัวที่หนาๆแบบนี้นะครับ ย้ำนะครับว่านี่คือการแต่งขนสำหรับน้องปอมที่เป็นวัยที่ขนสำลีเยอะๆนะครับขนเบบี้หนาๆแบบนี้เยอะๆตรงคอเราจิ้มนะครับจิ้มแล้วดึงปึ้งปึ้งเราจะได้เห็นความยาวของขน ว่าแบบไหนนะครับ ทีนี้บริเวณตรงคอเนี่ย ผมจะใช้กรรไกรที่เป็นกรรไกรซี่แหละ แต่ถ้าตอนเด็กๆนะครับยังไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำนะครับผม ถ้ามันไม่ดูว่าอย่างแบมบี้เนี่ยขนหยาบเขาจะเริ่มยาวแล้วผมก็จะเล็มเก็บนิดๆเล็มเก็บนิดๆให้เขาหน่อย โดยถ้ามันเริ่มเป็นขนหยาบแบบนี้ผมก็จะเล็มแบบ แค่เก็บไม่ต้องไปเยอะไปแยะอะไรกับเขา เราจะแต่งได้เยอะๆจริงๆตอน 1.5 ขวบ หรือ 1 ปีขึ้นไปสำหรับน้องปอมที่เป็นขนสำลีเยอะๆนะครับ แต่ถ้าน้องปอมคนไหนตัวไหนที่ขนผัดเยอะๆทำได้อย่างเดียวคือหวี แล้วก็เล็มๆบ้าง แล้วก็รอให้ขนยาวขึ้นมานะครับ ลักษณะการผัดขนไม่เหมือนกันนะครับ อย่ายึดติดว่าอุ๊ยทำไมหมาฉันขนไม่สวยแบบนี้ อันนี้คือขนสำลี ยิ่งขนสำลีถามว่าสวยไหมสวยแต่อันตราย การตัดการแต่งขนต้องรู้ต้องเข้าใจนะครับ หมาสวยๆหมาแพงๆอย่างเงี้ย เราจะไปแต่งขนโดยที่เราไม่เข้าใจไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจธรรมชาติ อันนี้ก็หวีนิดๆเก็บนิดๆ เพราะคอเขากลมอยู่แล้ว คือแต่งขนปอมผมว่าง่าย ไม่ค่อยยาก มันไม่ได้อะไรมากมาย นิดๆหน่อยๆนะครับผม เห็นไหม แล้วเนี่ยขนเขาก็จะแบบ บัมบี้ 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 แค่นี้นะครับ ส่วนเท้าเราก็ตัดเล็บ ตัดเล็บแล้วก็เล็มขนปลายเท้า อุ้งเท้าอะไรได้ปกติเลย นะครับเนี่ย เราก็เล็ม เทคนิคคือต้องตัดเล็บก่อนแล้วค่อยตัดขนนะครับ อย่าไปตัดขนแล้วตัดเล็บนะครับ เพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าเราจะตัดได้ลึกขนาดไหน เพราะไม่งั้นเล็บน้องจะโผล่ออกมาน่าเกลียดนะครับ ไม่น่ารัก เล็มแบบนี้ ขาเขาก็จะเป็นอุ้งเท้าใหญ่ๆ กลมๆ น่ารักน่ารัก แบบนี้เห็นไหมครับ นี่มันไม่ยากเลย แต่สำคัญคือในช่วงวัยนี้เราต้องหวีขนเท่านั้นเอง ตรงสะโพกตรงอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปสั้นเยอะ หวีให้เป็นครบเคิร์ฟก็พอนะครับ อย่าไปสั้นเยอะ อย่าไปทำสั้นเยอะมาก ให้เห็นส่วนเห็นทรงเห็นหุ่น แค่นี้ก็พอ เล็มๆหน่อยจบ เห็นไหมครับว่าง่ายมากเลยสำหรับการแต่งขนในวัยนี้ ก้นเล็มอย่างที่ผมบอก หูก็ทำอย่างเมื่อกี้ เท้าก็ทำอย่างนี้ ส่วนตรงคอตรงอะไรอ่ะ นิดๆหน่อยๆ เล็มนิดๆตรงปลายๆ เพื่อให้เขากลมๆเท่านั้นเอง เห็นไหมครับ วิธีการหวีคือทิ่มเข้าไปแบบนี้เราจะได้เห็นทรงเห็นอะไร เพิ่มขึ้น ขนจะได้ไม่พันกัน แค่ทิ่มทิ่มทิ่มแบบนี้ โอเค เห็นไหมครับว่าเรียบร้อยง่ายมากๆเลย ในการแต่งขนสำหรับน้องปอมนะครับ วัยนี้ไม่ยาก แล้วก็แน่นอนไม่ต้องกังวลเรื่องขน short black skin ถ้าเราแต่งแบบนี้นะครับ นี่คือปัจจัย นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กรรไกรอันนี้เล็มหน่อยๆ กรรไกรซอย เล็มตัวขนหยาบที่เริ่มจะยาวออกมานะครับ นิดๆ ส่วนตรงอุ้งเท้าไอ้ขนเท้าข้างหลังเนี่ยผมไม่แต่งนะครับแต่ถ้าในสนามประกวดเนี่ยเขาก็จะแต่งเหลาให้มันดูเป็นแท่งๆสวยๆแต่ว่าโดยส่วนตัวผมชอบให้มันฟูๆไว้อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะยังคงไว้อยู่นะครับ ขนตรงเนี้ยนะเนี่ย ถ้าเป็นในสนามประกวดเขาจะตัดตรงนี้ออกแล้วก็ทำให้ขาเนี่ยเป็นขากลมๆแต่ว่าผมว่ายังไม่ทำดีกว่าผมปล่อยยาวๆไว้ก่อน <coughs> นี่เห็นไหมครับมันง่ายนิดเดียว ไม่ยากเลย โอเค โอเคครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแต่งขนน้องปอมในช่วงขนที่เป็น baby แบบนี้ในช่วงอายุวัย4เดือน5เดือน3เดือนถึง5เดือนประมาณนี้นะครับขนที่เริ่มเป็นสำลีแบบนี้ไม่ใช่ขนหยาบออกยังไม่ออกมาขนหยาบบางทีจะออกมาสักขวบนึงนะครับผมฉะนั้นรอก่อนนะครับดังนั้นเราควรเล็มแบบนี้ไปก่อนนะครับโอเควันนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่มีใจในความรักน้องปอมนะครับและก็จะได้ดูแลอย่างถูกวิธีดูแลอย่างถูกลักษณะตามขนในแบบฉบับของน้องปอมหน้าหมีแบบนี้นะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆถ้าท่านใดอยากเข้ามาชมน้องปอมที่ฟาร์มของเรา heropom นะครับตั้งอยู่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับสามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับผ่านทาง Line @heropom หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะนัดเวลาเข้ามาในช่วงโควิดแบบนี้นะครับจริงๆของเราก็จะต้องเป็นการนัดอยู่แล้วนะครับล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงเพราะว่าเราก็จะมีห้องรับรองไว้ให้ท่านแต่ละห้องไม่ได้ปะปนกันนะครับอย่าลืมสวมหน้ากากก่อนเข้ามานะครับฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ